และนี่นะครับก็เป็นด้านหน้าของ K-888 ของเรานั่นเองนะครับ ซ้ายมือนะครับก็เป็นรูเสียบไมค์นะครับ 3 ช่องนะครับ แล้วก็ปรับ volume ไมค์นะครับ ไมค์ที่ 1 แล้วก็ไมค์ที่ 2 ที่ 3 รวมกัน ปรับ Echo Time Repeat ได้เบสแหลมได้ balance ได้นะครับ Master คือปรับเสียงโดยรวมหลักนะครับ แล้วก็มี Loudness มีเบส มี mid bass มี mid มี mid high มี high เป็น 5 band ที่สุดๆเลยนะครับ เบสแน่นกลางแหลมชัด ปลายสดใสนะครับ และก็ด้านขวามือของเรานะครับ ก็คือเครื่องเล่น USB และก็บลูทูธนั่นเองครับ ด้านหลังครับนะครับ ไปดูกัน สามารถต่อ CD aux DVD เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ rec ส่งไปบันทึกเสียงได้ เอา1เอา2นะครับ ก็ต่อไปยัง power amp ของเรานั่นเองได้ 2 เครื่องเลย Sub out ก็คือต่อไปยัง amp sub bass นะครับ Level sub ก็คือความดังของเบส แล้วก็นะครับนี่ FR FXR FXL ก็คือความถี่เบสที่เราต้องการป้อน นั่นคือตัวนี้แหละคือ cross นะครับ ปรับสูงสุดได้ 100 เฮิรตซ์เลยนะครับ หรือถ้าเราประมาณ 90 เฮิรตซ์นะครับ เบสอึกๆเลยนะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ สุดๆครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมนะครับ วิธีการใช้งานการเล่นดูนะครับ บอกได้คำเดียวรุ่นนี้ ขายดีสุดๆครับผม
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาแนะนำนะครับ ปรีร้องเพลงหรือปรีเปิดเพลงคาราโอเกะกันนั่นเองนะครับ ปรีส่วนมากก็ใช้ในเครื่องเสียงตามบ้านนะครับ ทั่ว ๆ ไปที่ไปต่อกับ power นะครับ ต่อกับ power amp ได้เลย ซึ่งมันจะมีไมค์1 2 3 Echo ปรับ Echo ได้มีปรับเสียงเบสเสียงแหลมของไมค์ได้นะครับ แล้วก็จะไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดเพลงนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกสัญญาณ Input มาจาก DVD aux CD MP3 USB Bluetooth นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อไมค์ลอยนะครับ กับเจ้าข้างหน้าเครื่องมันนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังมีปรี sub out แยก ก็คือหมายความว่ามีรู sub out แยกต่างหาก ในกรณีที่ลูกค้าต้องการไปต่อกับ power ที่มันเป็น sub bass นะครับ ข้างหลังจะมีจูน จูนจะเอาเบสลึกเบสไม่ลึกขนาดไหนเนี่ยมันจะมีเฮิร์ตนะครับเหมือน cross ในตัว ในตัวนี้มีในตัวเลยนะครับ เสียงผมว่าดีมากๆเลย เอาเปิดราคากันเลยนะครับ ของใหม่ 2,690 บาท เสียงหนาๆ ปรีนี่คือมีข้อเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือสำหรับคนเล่น mix ไม่เป็น ซื้อปรีไปเล่นง่ายดีนะครับ ไมค์ก็ได้แล้วก็เสียงก็อย่างเงี้ยหนา ไมค์ลอยผมเสียบนี่ก็สบายๆ ถ้าเราเปิด Echo ขึ้นมานะครับ นี่ Echo สามารถปรับนี่ได้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่เรามาปรับได้นะครับ อันนี้เราทำให้ดู แต่ตอนนี้ผมก็ชอบแบบดิบๆ อย่างนี้นะครับ คุยกันสบายๆ ฟังกันง่ายรู้เรื่องนะครับ ทีนี้ผมต่อบลูทูธอยู่กับโทรศัพท์ผมนี่ เวลาต่อปุ๊บเครื่องมันจะเป็นรุ่น KK888 USB นั่นเอง เรามาฟังกับเพลงตัวอย่างกันนะครับ ว่าปีเสียงสดเสียงแน่นขนาดไหน ถ้าคนชอบเนื้อแบบดึบๆนะครับ แน่นๆดิบๆแบบเครื่องไฟนะครับ นี่เลยไม่พลาดเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ ตอนนี้เราแฟดกลางอยู่ทุกชิ้นเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวขอดนตรีมานิดหนึ่งนี่ อันนี้เร่งเลเวลดนตรี อันนี้เร่งเลเวลรวมทั้งหมด master ขนาดผ่านตรงๆ เสียงยังละเอียดขนาดนี้เลยนะครับนะ high ยกนะครับ รอช่วงจังหวะดนตรีนิดหนึ่งนะครับ เราจะได้เริ่มปรับให้ดูกันนะครับ โย่ ไปเลยเสียงแหลม เป็นไงครับ high จิกมากๆเลยเห็นไหมครับ อันนี้ mid high สำหรับคนที่ชอบเล่นปีนี่คงจะชอบนะครับ นี่ เสียงกลาง อันนี้ mid bass ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ผมก็เอาออกหน่อย เบสผมต้องการบึบๆผมก็ยก loudness ก็คือเพิ่มสัญญาณที่ว่าเนื้อหนักๆ เขาจะเรียกว่า loudness เหมือน boost นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห เป็นลูกเลย loudness เนี่ย เครื่องไฟชอบแน่ๆ คนที่ฟังสไตล์แบบนั้นเนี่ย บึบบึบบึบนะครับ กลิ้งมาก โอเค เดี๋ยวเราจะลองเพลง จังหวะมันๆดู นี่ ชัดชัดช่า นี่ เวลาเราเร่ง loudness ขึ้นไป จะลึกมาก หาฟังเครื่องฟังดีๆนะครับ หูฟังดีๆก็ได้เนี่ย โอ้โห มันจิ๊ดจ๊าดดีจริงๆนะครับ ราคาก็ 2,690 บาทของใหม่ครับ เลือก Input ก็เลือกตรงนี้นะครับ กดเลือก Input เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ แต่ตอนนี้ผมเปิดบลูทูธครับ สำหรับสายที่ชอบเสียงแบบหนักๆ กลางๆ เด่นๆ ชัดๆ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดต้องปรีครับ เล่นปรีนะครับ ก็จะเหมาะกับคนทำเครื่องไฟ เวทีที่เอาไว้พูดเกี่ยวกับงานวัด งานอะไรพวกนี้ครับ ที่เป็นต้องเล่นเครื่องไฟก็จะใช้พวกนี้นะครับ จะถนัดกว่า แล้วก็แยกซับให้แล้วนะครับ ขอฝากไปด้วยครับ ตัวนี้นะครับ ปรี เล่นบลูทูธ USB มีแยกซับได้นะครับ เสียงใสๆแน่นๆ ไม่มี Echo นะครับ โอเค สนใจติดต่อโทร 082-329-2891 ครับ 1 Sound Pro Music นครปฐมครับ ถ้าปีก็คงต้องเปิดเพลงพวกนี้ ถึงจะมัน
โอมนมัสสิวะ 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 ขอบูชาองค์พระศิวราชผู้เปรื่องปราดเป็นอยู่อย่างสุขสมเกิดมาจากหน้าผากของพระพรหมมีคู่ชมพระอุมาที่โปรดปราน เออ พระอุมาที่โปรดปราน โอมนมัสสิวะ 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 พระโอรสคือองค์พระพิฆเนศผู้ลือเดชเทพเจ้าผู้อาถรรพ์อีกองค์หนึ่งชื่อพระขันธกุมารพระอังคารเป็นน้องรองลงไป เป็นน้องรองลงไป โอมนมัสสิวะ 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 พระวรกายสีแดงและดำขาวเป็นเรื่องราวเจาะจงหายสงสัย มีหนึ่งเสียนหนึ่งพักประจักษ์ใจ พระกรได้บางตำราว่าสี่กร บางตำราว่าสี่กร โอมนมัสสิวะ โอมนมัสสิวะ โอมนมัสสิวะ